ครับ สวัสดีครับ นี่พามาชมแพะนะครับ อันนี้อยู่โรงเรือนสองนะครับ อ่า อันนี้แม่พันธุ์วัยรุ่นนะฮะ สวยฮะ แม่พันธุ์วัยรุ่น อันนี้แม่พันธุ์ไม่รู้ว่ากี่รุ่นแล้วนะฮะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจ ต้องถามพี่อีกทีนึง ตัวนี้ท้องอยู่โอ้ โรงแรกปล่อยมาแล้วฮะ โรงแรกปล่อยมาแล้ว เดี๋ยว อันนี้ ลูกแพะนะฮะ สี่เดือนหย่านมเรียบร้อยฮะ เหลืออยู่แค่นี้นะฮะ โอ้โห ตัวนี้ แหม สู้จริงๆเลยตัวนี้ ตัวผู้ฮะ อืม อืม อ้าวเดี๋ยวจะปล่อยลงสองนะฮะ ลงไปเล่นข้างล่าง อันนี้ก็แม่พันธุ์ นี่พ่อระเบิด พ่อระเบิดใจดีฮะ สองโลนี่คุมอยู่คนเดียว ตัวเดียว พ่อระเบิด ระเบิดลูก ตัวใหญ่มากโอเคนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยแพะลงสองนะฮะ มามาโอ้พอระเบิด พอระเบิดมาแล้วครับ ลงสองปล่อยมาแล้วมามา ลงดีๆลูก โอ้โหย ไม่กลัวล้มเลยเหรอวะมาแล้วครับ ครับวันนี้ แม่พันธุ์ทั้งนั้นนะครับเนี่ยที่ลงมานะครับ ประมาณสามสิบตัวสามสิบกว่าตัวครับแม่พันธุ์ แพะบอร้อยนะครับ